ของพรีเมียม สินค้าพรีเมียม โรงงานผลิตของพรีเมียม ธนาค้าร่มรวยนะครับ ก็มีสินค้าพรีเมียมจำนวนมากมายเลยให้ลูกค้าเลือกและสกรีนได้ทันที ไม่ต้องรอผลิตใหม่นะครับ เรามีสินค้าและมีสต็อกสินค้า พร้อมให้คุณลูกค้าเลือกและสกรีนได้ทันที เรามีร่มนะครับร่มตอนเดียวร่มไม้เท้าร่มเด็กร่ม 21 นิ้วนะครับ หรือว่าจะเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับ ขนาด 20 ออนซ์ 30 ออนซ์ กระบอกน้ำปากกานะครับ สินค้าของเรามีมากมายขึ้นตามนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะสั่ง100ใบ 1,000ใบ10,000ใบ หรือว่าเป็นร่ม 5,000 คัน 10,000 คัน แล้วก็มีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันที และเลือกและทันใจมากนะครับผม สินค้าพรีเมียมนะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เพราะว่าเราต้องจะใช้แจกกับคุณลูกค้านะครับ เลือกเลยครับ ถ้าเลือกของพรีเมียมต้องมาที่บริษัทธนาค้าร่ำรวย เรามีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันที และเลือกได้ทันทีนะครับ สกรีนด่วนๆแล้วเข้ามารับได้เลยครับภายใน 1 วันเพราะเรามีสินค้าไว้อยู่แล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ที่จะเข้ามาสั่งซื้อของพรีเมียมนะครับ 0891246230 และ 0824477555 ไลน์แอดของเรา @t0824477555 สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวย